ลิมอันลิม
Limit อะไร limit แย่แย่แย่
คุณเกษินีบอก23สุรชัยสู้สู้
สุรชัยอะครับหมายเลข23ครับ ใช่เหรอฮะ
นั่นสิครับ
23มันคิดพลัมฮะ
<laughs> คิสพาราม
อ๋อชื่อไทยไงชื่อสุรชัย
โอ้
<laughs>
เขาอาจจะมีชื่อ
เดี๋ยวมาแล้วครับอ้าวมาฮะ เร่งมือครับเร่งมือครับเดี๋ยวเลทฮะเร่งมือโอเค
เอาแล้ว
เอาหนุ่มลงอีกแล้วเหรอ
สตาร์ทครับ 54ครับอนุวัฒน์ทศราชครับ
โอ้ Secret of RB คุณนี่สุดยอดเลยนะหนุ่ม RB นี่โหพลังเยอะจริงๆต่อไปครับนี่ครับหมายเลข414ครับคชาพันธ์แสงงาม
หาพันแสนงามครับ
สู้ๆโซเล็กนั่นนะเจ้าเก่งออโต้เพนติ้งยืนอยู่น่ะ ถือไม้จะตีโซเล็กอยู่แหละ
และนี่ครับ60ครับสรวิทย์สมหมาย starting grid อันดับที่4
โอเคสู้ๆน็อตสิตายลุย
กลับมาแล้วนะ
หายไปเลสหนึ่ง
starting grid ลำดับที่3ครับหมายเลข1ไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์ครับ
ไทย สู้ๆครับอะไรอ่ะหนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งอะไรโอเค TNC sticker โอเค อ่ะสู้ๆนะ ใครครับเนี่ยลงไปอีกแล้ว
นี่ครับ 101จตุพรไกรจักรครับ
อ๋อเจ้าตุ๊เจ้าตุ๊อันนี้เจ้าตุ๊สายเปนะเจ้าเขมยืนอยู่ข้างๆไอ้ตุ๊สายเป
ผัดกันลงนะ
ผัดกันลงครับคันนี้ฮะหยอดเหรียญกันสนุกสนานเลยฮะ
329ถาวรปังการครับพิถาวร
ครับ สู้ๆครับถาวรบ้านอะไรคาเฟ่
คาเฟ่บ้านตา
บ้านตาโอเคโอ้โห
และนี่
เจอยู่ตรงนั้นเลยฮะเบเกอรี่บีเกอเร่ แล้วก็มา
สตาร์ลำดับที่8ครับหมายเลข23คริสพาราม
สู้ๆคิดนี่คุณจะขี่ทั้งวันเลยนะคิดนะ
เรียกว่า all day all night เลยนะคริสและนี่ครับ80ครับเกียงศักดิ์เลาะลังสีมาครับ
ครับมาเลยฮะเปอร์โยครับคันนี้ เปอร์โยพี่จุลเทพ
เป็นรถของพี่จุลเทพ
นะครับ367ครับ
367นะครับเป็นทางด้านของวุฒิพันธ์หิมารัตน์ครับ
สู้ๆครับวุฒิพันธ์ นี่ครับแต่งตัวดีครับรัดเบลให้แน่นครับ
และ130ครับธนินพัฒน์กล้วยเนียมครับ
สู้ๆครับธนินพัฒน์ ไปครับ อะไรนะเอคอนสตัคเตอร์
นี่ครับ119ครับวิสุธรรมดวงแก้ว
เจ้าโป่งครับวิสุพัมดวนแก้วสู้ๆครับโป่งอัลลิมครับโป่งอัลลิมอัลลิมิต
325สุทธิพงษ์โรจน์นครินทร์ครับ
สุทธิพงศ์รถสวยเลยคลีน เอ็มทูเนอร์
และนี่ครับ 459ชนพัฒน์เลิกยาม
จากเอ็มทูเนอร์ครับ ถ้าจำไม่ผิด M-Tuner นี่ เครื่อง J
นั้นขออนุญาตไล่เรียงไปเลยนะครับอันดับที่
ครับผม
14 เป็นอัครเดชภูศรีอันดับที่ 15 เป็น 109 รักเกียรติน้อยโสภาครับ Starting Grid ลำดับที่ 16 121 Michael Speakman Starting Grid ลำดับที่ 17 347 อนุชาศรีรักษ์ Starting Grid ลำดับที่ 18 372 ณัฐวุฒิพันโสดา Starting Grid ลำดับที่ 19 45 ขวัญชัยแก้วไซเลิศ Starting Grid ลำดับที่ 20 169 ภูทะเนศเพิ่มทรัพย์ Starting Grid ลำดับที่ 21 ธนสรสะทองคำ Starting Grid ลำดับที่ 22 320 ภูพานวัชวงศ์ Starting Grid ลำดับที่ 23 452 พรมศักดิ์ชุ่มช่วย Starting Grid ลำดับที่ 24 327 นภักธนัทโยธิน Starting Grid ลำดับที่ 25 หมายเลข 3 สุรชัยโป่งจิต Starting Grid ลำดับที่ 26 342 ปกรณ์มณีรัตน์ Starting Grid ลำดับที่ 27 137 สุชนเกตระชน Starting Grid ลำดับที่ 28 395 พรชัยสกุลนุ่ม Starting Grid ลำดับที่ 29 132 อนิรุตตีทอง Starting Grid ลำดับที่ 30 432 ภัทรพงษ์ลือเนตร Starting Grid ลำดับที่ 31 435 ยงยุทธอุดมพันธ์และสุดท้าย 32338 ณัฐนนท์เอมมาโนดครับ 32 คันครับท่านผู้ชมสำหรับในรุ่นของ SPC Special Car Club นะครับ รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาให้ครับ นี่คุณเชษแยมบอกว่าหยอดเหรียญกันสนุกเลยครับ CN Loop
เชษจัดให้คนนี้ก็คนจูนของเซียนรูปแหละ
แล้วคุณมิสกีบอกว่าโอ้เน็ตเต็ม speed มันก็ค้างๆครับฝากแอดมินช่วยดูแลหน่อยนะครับ คุณน้ำพัชรพรถามพี่โต๊ะกังแข่งกี่โมงครับพี่โต๊ะกังน่าจะ
รุ่น อีก 2-3 รุ่นนะประมาณนั้นนะ
ประมาณบ่าย 2ครับ
<coughs> ใช่ครับประมาณ บ่ายโมง 55เราจะมีพิธี บ่ายโมง 40เราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ฝากหน่อยฝากดูหน่อยครับใครชัดไม่ชัดยังไงบอกด้วยครับ คุณอ้อยเป็นมิกาน็อตสิตายสู้สู้
คุณอ้อยนี่ดูตั้งแต่เช้าแล้ว
คุณกาสินีเจริญรัตน์บอกทีมไทโยสู้ๆครับทีมไทโย
เบอร์อะไรฮะ พิมพ์เข้ามาหน่อยฮะจะได้รู้เบอร์อะไรฮะ
ใช่ครับฝากด้วยครับ และนี่ครับ 4414 คชาพันธ์แสนงามครับผู้นำเปิดเรสนะครับ
ครับ
คุณไอซ์แฟนมันแท้บอกว่าชัดเจนดีนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ
ไม่เกี่ยวกับเราครับอยู่กับมาร์คซักเกอร์เบิร์กฮะ
<laughs>
ผมยังดูได้บ้างดูไม่ได้บ้างเลย ครับ ใครที่สนใจแบบนี้นะครับกับการแข่งขันนะครับก็มาสามารถติดต่อได้ที่
บริษัทฟาอีทยูไนเต็ดมอเตอร์สปอร์ตจำกัดครับหรือว่าโทร 0891822188 ครับ
นะครับ
ผมบอกทีมชัยโยคือเบอร์ 45 กับเบอร์ 3
จ้าโอเค
ขอบคุณครับที่บอกเรา
45กับเบอร์3นะ ได้เลย45นี่ก็ขวัญชัยแก้วไซเลอร์
คุณนพมาศสาทองคำบอกธนกรสาทองคำสู้ๆ
นี่จะบอมป่ะถ้าจำไม่ผิดบอมหรือบอสบอส แก๊งลานมัน ลานมันบุญยักษ์ดิเลก มาแล้วครับเข้าสู่หัวกระบวนเข้าสู่ทางตรงครับเดี๋ยวคุมเกมโดยคชาพันธ์กับอนุวัฒน์ทศราชครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าอ่านชื่อให้ผิดไปขออภัยด้วยนะครับ เอาครับและสัญญาณไฟดับลงครับมาแล้วครับซอโซโซเล็กครับกับอนุวัฒน์ทศราชครับขึ้นบัมไปก่อนอีกแล้วแต่หัววันเลย
โอ้ โอ้ โอ้โห โดดมาแล้วครับลักมาเป็นแผงเลยครับคุณผู้ชมครับ
มาไป13เพิ่ม3ครับ
โอ้โห มาแล้วครับตอนสิทธิ์ตาย60พาลำมาครับเจ้าตุมาครับซีนุปแหมตุเปิดสวยครับแรง คิดพลัมขึ้นมาได้
โอ้โหเนี่ยแหละครับอ้าวแล้วคิดพลังแซงคืนเรียบร้อย
<laughs> คือหลายๆคนต้องบอกอย่างนี้ครับบางคนเขาทำรถมาไม่แลกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปบุรีรัมย์ที่คุยกันมานะเขาบอกว่าพี่วันนี้สนามนี้ผมประคอง
ครับผม
เพื่อให้จบนะครับ
และนี่ครับกำลังลงร้อยอากันมาเป็นแถวเลยครับ32คันครับฟังไม่ผิดนะ32คัน ดูครับอนุวัฒน์ทศราช Secret of RB แล้วครับนี่ครับซอโซโซเล็ก
มา เอาขวางโชว์เลยครับตุ๊
โอ้ยตัว
โอ้ ยไปชนกับอะไรครับหมายเลข387หรือเปล่า367นะวุฒิพันธ์นะ
ย วุฒิพันธ์หิมารัตน์ครับโอ
ตายแล้วครับห้มุนไปแล้วครับเป็นลูกข่างติ้วติ้วติ้วเลยฮะ
และซีเอ็นลูปนี่มีแข่งต่อหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ทำทันอยู่แล้วฮะ
ไปครับ
นี่ครับเจ้าโป่งก็มา
Six Lap to Go SPC ครับมารอดู
คามอนนี่ครับโป่งวิสุทธรรมดวงแก้วนะครับตามมาตรงนี้มาตรงนี้ครับหมายเลข54ครับอนุวัฒน์ทศราชเป็นผู้นำครับแหมวิ่ง2เลสติดนี่เครื่องทนมากนะเหนียวนะ
เหนียวจริงๆครับและ414คชาพันธ์ครับยังอยู่ในอันดับที่2ยังเหนียวแน่นอันดับที่3เป็นภัยศิษย์สาเพิ่มทรัพย์ครับ
จากซอโซเบเกอรี่เค้กครับโอ้ซอโซ่นี่ธรรมดาที่ไหนเค้กเบเกอรี่ coffee นะ ซิมมาด้วยนะ
ซิมก็มานะครับ
ซิมแฟนของโซเล็กเขา
สนามนี้
นะครับไปแล้วครับหนีไปหนีไป นี่ไมเคิลสปิกแมน
ไมเคิล
นะครับกับ169นี่ก็น่าจะเป็นเจ้าบอม ไปครับโอ้โหดันกันมาแหมกลุ่มนี้
ดันกันมาโอ้โห
<laughs> สนุกสนานเลยครับกลุ่มนี้
เรียงหน้ากัน้มาเลยครับมาหน้ากระดานแบบนี้นะ
โอ โหหมายเลข338นี่น่าจะเป็นของเจ้าแชมป์นะครับ เจ้าแชมป์จากก็อตแทมกาลาดครับเอารถคันใหม่มาลงครับนะตัวจีเนี่ยฮะ338นะครับจับแจ๊สนะครับก็อตแทมกาลาดราเมงก็สอบครับ
ไปครับก็แต้มการัด
อูอยู่แถวแถวนวมินทร์นะข้างๆกับ Power Up เลย
เอาแล้วเหมือนจะใครจะช้าลงนะครับ
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ต้องโดนชนไปตรงเมื่อกี้ไงที่หมุนไปอันนี้คือหมายเลขอะไร3อะไรมองไม่ทันครับ
มองไม่ทันขออภัยครับและนี่432ครับ
ใช่ไหม432นะครับ
43น่าจะเป็น452เป็นพงศพัฒน์พงศักดิ์ครับพงศักดิ์ชุนช่วยใช่
โอเคนี่ครับเจ้าแชมป์ครับ338ครับนี่ฮะรถคันใหม่ของเขาแล้วมาเจอในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับกับ 137
โอ้โหและ100 อาตีคู่กันมาแบบนี้
ตีมาเลยก็แทมกาลาดครับโอ้ครับโอ้ ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับ132ครับบินเข้ามาครับนี่ฮะ น้อยแต่มากครับ
ไปครับ
137นะ137นี่สุชนเกตชนครับอ๋ออาจารย์เพชรครับโอ้โหสุชนเกตชนครับไม่ได้มานานครับ มาตรงนี้ครับหมายเลข 327
327 ครับ
กลับมากับไมเคิลสปิกแมนตรงนี้ครับ327นี่เป็นณัฐวุฒิ พันโสดา
โอ้โหรถสวย
นะครับรถเขาแปลกจริงๆนะฮะ
รถเขาสวยมากเลยนะ
ณัฐวุฒิพันโสดาตอนนี้โดนไมเคิลสปิกแมนแซงขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับรถเขาสีเขียวมานี่เลยรถอะไรเนี่ยจะไม่ได้ลงไปดูเลยนะครับแล้วก็หมายเลข 168
ไปครับ ไม่ไป น่าจะเป็นใส่ชุดแต่งหรือเปล่าสวยอย่างนี้ ไปครับดูกันยาวๆครับและ169ครับไล่มาแล้ว169เป็นภูทะเนศครับ ไปครับยาวๆอ้าวและนี่ครับซอโซโซเลครับเสียตำแหน่งเรียบร้อยให้กับไพศิษฐ์ครับไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์แซงขึ้นไปแล้วและข้างหลังมีถาวรอยู่ถาวรปังกลางครับดูครับ
โอ้โห น็อตสิตายมาแล้วฮะมากันมาเพียบเลยน็อตสิตายก็มาคิดพาลัม
เอาแล้วน้องซิตายแซงด้วยโอ้โห คิดพาลัม
มากันครับนี่ครับ ไพศิษฐ์ขึ้นมากันอันดับ
80 เกียงศักดิ์
2นะครับแล้วก็นี่ขยับมานะครับกับคชาพันธ์ถาวรแล้วก็คิดพาลัมครับคุณผู้ชมครับ
ดูครับคิดพาลัมครับ ต้องไปต่อยาวๆ speed up ครับข้างหลังน็อตสิตายมาแล้วน็อตสิตายจี้เข้ามาน็อตสิตายจี้มาเรื่อยๆอีก3รอบสนามครับดูครับอะไรจะเกิดขึ้นครับ โอ้โห23ครับเอาอยู่ครับ
เอาอยู่เลยฮะ
เอาอยู่นะ และไพศิษฐ์ครับคุมในชุดนี้นะคุมประพฤติชุดนี้มาอีก5คันนะ ดูครับจะไหวหรือเปล่าครับสำหรับไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์
โอ้โหน็อตครับน็อตติดตายน็อตติดตายครับตอนรู้เป็นสมหมายครับเกาะมาขนาดนั้นแล้วก็พาเกียงศักดิ์เกียงศักดิ์ก็ตามมาครับดูครับเกียงศักดิ์เปอร์โยสีแดงครับดูน็อตติดตายบินเข้ามาครับไม่เข็ดนะไม่เข็ดนะตรงเมื่อกี้ หลุดไปรีวิวนะฮะตายบางมดนะนี่ฮะ
น็อตสิตายบอกไม่กล้าเมื่อไหร่จะเก่งต้องใจถึงครับไปครับน็อตสิตายครับ
ครับหมายเลข435ก็เปิดให้กับรถช้าครับตอนนี้
ไปครับ
ยงยศนะฮะยงยศออกไปครับเปิดไปแล้วครับให้เพื่อนๆขึ้นมาครับดีครับจังหวะนี้ครับ
และคิดพาลัมครับต้องบังอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้นี่คิดพาลัมนี่แกยังฉีกไม่ได้สำหรับน็อตสิตายนะ และเหมือนน็อตจะโดนครับ80ครับเกียงศักดิ์ขึ้นมาได้หรือเปล่าเกียงศักดิ์
มาแล้ว เกียงศักดิ์เข้าในน็อตออกนอกน็อตออกนอกครับน็อตออกนอกครับน็อตออกไปครับน็อตออกอโอไปโอไปครับไม่ยอมครับ
เอา
สปินขึ้นมาครับหมายเลข80ครับเกียงศักดิ์สามารถแซงขึ้นมาได้อีกหนึ่งอันดับครับ
มาครับ
สามารถแซงน็อตได้ไปกดดันกับคริสพาลัม
คิดพาลัม และนี่ครับอีกกลุ่มนี้ครับก็กลุ่มข้างหน้าครับคชาพันธ์แสงงานอยู่อันดับที่ 3ครับและถาวรอยู่อันดับที่4นะ
ครับ ครับ ครับโซเล็กครับโซเล็กครับเด็กวังม่วงสระบุรี ทำธุรกิจแบบลงเลาะไก่
ลงไก่อ๋อ
ใช่ใครที่อยากได้ไก่เนี่ยไปติดต่อโซเล็กได้เลย
และน็อตสิตายครับไปยาวๆน็อตสิตายบางมดครับ
โอ้ยน็อตติดตายเจอรถช้าแซงมาสวยงามมากครับตรงนี้ครับต่ายบางมดครับวุบปุ๊บกล้องแบบโอ้โหถ่ายกันแบบ
เจอรถช้า ว้าว
มันถ่ายไม่ทันเลยมันเร็วเกินนะ
มันหมอลำซิ่งไปแล้วครับคิดพาลัมและนี่ครับ54ครับดับป้ายลัดแลบไปแล้วครับดูครับ
ครับผม ขยับเข้ามาครับ นี่ครับอันดับ2ครับหมายเลข1ครับไพศิษฐ์แล้วก็ตามมาด้วยคชาพันธ์อันดับที่3ออเวอร์อครับซึ่งเขาอยู่ในรุ่นเดียวกันนะครับกับ under 1,500นะครับ
ต้องรอดูครับลุ้นคู่นี้ว่าจะจบยังไงนะ แต่คิดพาลัมครับก็ยังคงโดนเกียงศักดิ์ไล่บี้อยู่และ137ครับ
137นี่เป็นรถที่ ท้ายๆแล้วครับโดนนอกรอบไป
อ๋อโดนนักรอบ
ก็สุชนเกตชนนะอาจารย์เพชรนั่นเองฮะ
จานเพชร
ปกติก็ไม่ได้ใช้คันนี้ นะครับ เอาอยู่ทีม CEO นะครับ ขยับมาครับขยับมาฮะหมายเลขเนี่ยโห60พยายามจะไล่กับคลิปพลัมนะครับแต่เครื่องคลิปพลัมมันแรงอะฮะแรงผมบอกเลยว่าแรง
ใช่ครับ ยังไล่ไม่เข้าเลย
นะครับ แล้วก็เหนียวด้วยนะ ได้ข่าวว่าเขาเพิ่ง ทำเทอร์โบนะครับ
คิดนะครับ นี่ครับ speed up นะครับของจริง
โอ้ก็โยนเข้ามาครับมาดูกันตรงนี้ครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งครับผมว่าผู้นำกำลังมันแล้วฮะอนุวัฒน์ทศราชนี่นำยาวเลยครับ Secret of RB นะครับไปยาวเลยทีเดียว ตรงนี้มาอันไหนเนี่ยกลุ่มไหน
แล้วติดรถช้าครับคชาพันธ์แสงงาม
ติดรถช้าอ๋อหลบไปแล้วนี่ฮะ
เนี่ยผู้นำของเราครับไม่มีอะไรพลิกครับ
อนุวัฒน์ทศราช เรียบร้อยครับ
อนุวัฒน์สราชรับที่1ไป
นั่นแหละครับที่2กำลังไล่มาตรงนี้โอ้โหนำห่างแล้ว
นี่ครับไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์รับอันดับที่2และข้างหลังเป็น414คชพันธ์แสงงามตามด้วยถาวรปังกลางครับ
ครับ
และคิดพาลัมและเหมือนน็อตสิตายจะแซงขึ้นมาหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้เยี่ยมครับรถสิตายสุดยอดนี่ครับหมายเลข60 ขยับกันเข้ามาครับขยับกันเข้ามา อันนี้สุชนเกตตาชนนะอาจารย์เพชรนะ
นะครับความมันในรุ่นของ Special Car Club ครับ The Winner ของเราครับ หมายเลข 54 อนุวัฒน์ทศราช Best Time 0112 ครับ Secret of RB โอ้โห แกนี่ม้วนเดียวจบตลอดครับสำหรับอนุวัฒน์ทศราช Ready สอันดับยังไม่เป็นทางการครับ อันดับที่ 1 หมายเลข 54 อนุวัฒน์ทศราช อันดับ 2 หมายเลข 1 ไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์ อันดับ 3 414 ขชพันธ์แสนงาม อันดับ 4 ครับ 329 ถาวรปังกลาง และอันดับที่ 5 หมายเลข 23 คริสพาราม เอาครับ และตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้ว เชิญชมไฮไลท์เลยครับ